คำถามนี้สำคัญมากเลยครับทำไม คนในโลกนี้ถึงสามารถ กลับใจใหม่ได้ หนึ่งเลยพระเจ้าสร้างให้เขามีหัวใจที่รู้สึกสำนึกผิดชอบถูกไหมครับแต่พวกคนยักษ์ไม่มี ผู้คนยักษ์ไม่มีความคิดรู้ความรู้สึกนึกคิดที่จะรับผิดชอบหรือกลับใจจากบาปของตน อันที่จริงแล้วคนยักษ์เป็นจิตวิญญาณลูกครึ่งซะด้วยซ้ำที่ไม่ควรจะมีมาในโลกนี้ นั่น เป็นส่วนที่ถือว่าผิดแปลกไปจากสิ่งที่พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ไว้ นะครับเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือมันตั้งใจจะมีชีวิตนิรันดร์ ทำไมมนุษย์ถึงสามารถ กลับใจใหม่ได้ นะอีกคำตอบหนึ่งก็คือว่า มนุษย์มีพระผู้ช่วยให้รอด จริงไหมครับ เรามีพระผู้ช่วยรอดเรามีพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ซึ่งเป็นพระเมสสิยาผู้ซึ่งพระองค์ทรงไถ่บาปเราด้วยการสิ้นพระชนม์ แต่ลองคิดดูนะครับถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าพระเจ้าพระบิดาสูงสุดเนี่ย ทรงเห็นแล้วว่าทรงอ่อนพระทัยหมายถึงว่า จะอนุโลมกับสิ่งเหล่านี้ความทุกข์ยากขเวทนา ความวิบัติและการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติจะเกิดขึ้น นะครับ มีจริงๆแล้วถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่า มีคนเคยถามผมว่าทำไมเหล่าทูตสวรรค์จึงไม่สามารถกลับใจใหม่ได้เขาตัดสินใจได้แล้วเขา โอ้เขาสำนึกผิดแล้วกลับใจใหม่มาเป็นพวกของพระเจ้ากลับมาสู่ความสว่างได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับ ไม่มีสะพานทอดไปอย่างชีวิตของเขาอีกต่อไปเพราะเขาเป็นวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปฏิบัติจำได้ไหมครับนะ ในฮีบรูบทที่หนึ่งนะครับวิญญาณเพื่อปฏิบัติเท่านั้น เมื่อเขาแปรพัก ที่จะไปปฏิบัติสิ่งอื่นปฏิบัติลูซิเฟอร์ผู้ซึ่งเป็นหัวโจกแห่งการกบฏ แปรพักไปอย่าง อาซาเซลหรือเซมยาซาก็ดีนะครับถ้าเขาตัดสินใจแล้วไม่มีการเปลี่ยนใจอีกเพราะ องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ส่งพระบุตรของพระองค์ มาสิ้นพระชนเพื่อเหล่าทูตสวรรค์กบฏ พี่น้องเคยคิดมุมมองนี้ไหมครับ ผมเคยมีความสงสัยในเรื่องนี้และพระวิญญาณก็เปิดเผยอ๋อเข้าใจแล้ว ถ้าทูตสวรรค์จะสามารถกลับใจใหม่ได้เขาจะต้องมีพระผู้ช่วยรอดซึ่งพระเจ้าไม่อนุญาตเนื่องด้วยสถานะของจิตวิญญาณเขาเขาเกิดมาเพื่ออะไร เขาเกิดมาเพื่อที่จะปฏิบัติเท่านั้น เขาเกิดมาเพื่อที่จะเชื่อฟังพระเจ้าถ้าพระเจ้าสร้างเขาให้เป็นทูตสวรรค์ประจำตัวของผู้เชื่อเขาก็อยู่ เพื่อดูแล ผู้เชื่อให้เต็มที่นั่นคือหน้าที่ของเขาจบถ้าเขาต้องการอย่างอื่น พระเจ้าถือว่าเขากบฏนะครับเพราะฉะนั้นจิตวิญญาณที่กบฏมีจุดจบหมดเลยรวมถึงทูตสวรรค์ด้วย นะครับหนึ่งเขาไม่มีพระผู้ช่วยรอด เหมือนกับเราสองคือเราเองมีจิตสำนึกผิดชอบที่จะกลับใจใหม่ได้ นะครับและเรามีพระผู้ช่วยให้รอดผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าของเราทุกคนแต่ทูตสวรรค์ไม่มี เพราะฉะนั้นเขาหวังจะมีชีวิตนิรันดร์ได้ไหมฮะ คำตอบคือไม่ได้ถ้าเขามีชีวิตนิรันดร์จริงๆลูกหลานของอาดัมเอวาจะสูญสิ้นไปทั้งหมดโลกใบนี้ก็จะต้องถูกมอบให้กับ ลูกหลานของเหล่าทูตสวรรค์กบฏเรื่องราวปฐมกาลก็จะจบลง เรื่องราวของพระเจ้าก็จะจบลงในปฐมกาลบทที่หกเรียบร้อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนะครับจะไม่มีเกิดการ โนอาห์ก็จะไม่รอดเชื้อสายของโนอาห์ก็จะไม่รอดพระเจ้าทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างจำได้ไหมครับเรามองย้อนกลับไปดูในในบทก่อนหน้านี้นะ นะครับจำได้ แน่นอนนะครับส่วนที่ทูตสวรรค์ของพระเจ้า นำเรียนเรื่องนี้กับพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเห็นไหมครับพระองค์ทรงอนุญาตให้เป็นเช่นนั้นใช่ แต่ไม่ได้ทรงบอกเราเลยนะครับไม่ได้ทรงบอกทูตสวรรค์ว่าเราจะต้องทำอย่างไรกับสิ่งเหล่านี้ ที่การที่คนยักษ์เนี่ยได้ทำลายสิ่งทรงสร้างของพระองค์หมดสิ้น นะครับ โอเคทูตสวรรค์ก็ต้อง นำก็ต้องรอคอยคำสั่งของพระเจ้าทูตสวรรค์อย่างอูริเอลทูตสวรรค์อย่างมิคาเอลทูตสวรรค์อย่างกาเบรียลราฟาเอลอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องรอคำสั่งจากพระเจ้าทั้งสิ้น นะครับตรงนี้สำคัญมาก โอเค ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกลึกลงไปนะครับจากคำถามที่พี่น้องในไลฟ์ของครั้งที่แล้วเนี่ย ได้บอก ได้ถามมาบอกว่า เป็นไปได้ไหมว่าลูกหลาน บุตรสาวของมนุษย์เนี่ย ล่อลวง อาซาเซลล่อลวงเซมียซ่าเนี่ยมาจากซาตานล่อลวงเขาอีกครั้งหนึ่ง ซาตานเป็นผู้ล่อลวงเขาอีกทอดหนึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยครับผมจะเล่าให้ฟัง อย่ากระพริบตานะครับ <laughs> โอเคถ้าพี่น้องเปิดเสียงเบาเปิดเสียงดังขึ้นนะครับตรงนี้สำคัญมาก ลูซิเฟอร์ เป็นทูตสวรรค์แห่งการนมัสการ เขา ไม่ได้ เป็นคนกุมความลับเอาไว้ ในครั้งโบราณกาลที่เขาอยู่บนสวรรค์ เขารู้ว่าทูตสวรรค์องค์ใดตนใด ที่ มีความลับของพระเจ้าอยู่ แต่เขาไม่สามารถแทรกแซงทูตสวรรค์ตนอื่นองค์อื่นได้เนื่องจากว่าหน้าที่ของเขาคือการนำทูตสวรรค์ส่วนหนึ่งที่อยู่ภายใต้เขา ซึ่งเป็นทูตสวรรค์แห่งการนมัสการสรรเสริญพระเจ้า เขาจะต้องสรรเสริญพระเจ้าและ สร้างฟังดีๆนะครับเขาจะต้องสร้างการนมัสการของพระเจ้าการสร้างการนมัสการรูปแบบของการยกย่องสรรเสริญในมิติต่างๆเพื่อมอบแด่พระเจ้าลูซิเฟอร์ มี creativity มีการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ซึ่งในขณะเดียวกันทูตสวรรค์องค์อื่นไม่มีครับ ฟังดีๆ เขาจะต้องสรรเสริญพระเจ้า และเขามองมิติต่างๆ มองพระรัศมีของพระเจ้า มองความงามของพระเจ้า และต้องบรรยายออกมา ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าณส่วนนั้น แต่เมื่อเขาสามารถคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวเขาเอง เขามองไปอย่างตัวเอง และเขาก็เห็นความงามของตัวเองด้วย และเมื่อเขาเห็นความงามของตัวเอง เขาต้องการที่จะยกตัวเองขึ้น ในวันที่เขารู้แล้วว่าเขามีจิตใจที่บิดเบี้ยวและกบฏต่อพระเจ้า ลูซิเฟอร์รู้แล้ว และพระเจ้าก็ทรงทราบ และพระเจ้าก็ทรงเห็น พระองค์จึงทรงแยกเขาออกมา และทูตสวรรค์หนึ่งในสามก็ตามเข้ามาด้วย คาดว่าหนึ่งในสามนั้นเป็นทูตสวรรค์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายการนมัสการโดยตรง เพราะว่าการนมัสการเนี่ยเป็นเรื่องของอิทธิเทพ สัตติเทพ เป็นเรื่องของ ranking เป็นเรื่องของชั้นลำดับชั้นของทูตสวรรค์ถูกไหมครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้พี่น้องจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าลูซิเฟอร์เมื่อมันลงมา มันล่อลวงผู้คน และมันล่อลวงคนของบรรดาบุตรมนุษย์ และสิ่งที่มันสามารถจะทำได้ ฟังดีๆนะครับ อาซาเซล เซมยาซาและ สองร้อย องค์ที่ลงมาเบื้องต้น ตั้งใจลงมาเพื่อที่จะสอนบุตรมนุษย์ให้เห็นถึงความชอบธรรมต่างๆ แต่ครับ ลูซิเฟอร์ ความปรารถนาดั้งเดิมในโบราณกาล เขาต้องการที่จะรู้ความลับของอาซาเซล รู้ความลับของเซมยาซา รู้ความลับของเอ่อทูตสวรรค์มีหลายชื่อเลยนะ มีชื่ออะไรบ้างนะเดี๋ยว อามารอส ตั้งใจที่จะรับรู้ความลับของบาราเคล ความลับของโคคาเบล เรื่องกลุ่มดาว เรื่องกลุ่มเมฆ เรื่องการทำไสยศาสตร์ทั้งหมด เขาต้องการจะล้วงความลับของอาซาเซลและเซมยาซาทั้งหมด ซาตานจึงล่อลวงผู้หญิง บรรดาลูก บรรดาผู้หญิงสตรีของมนุษย์ ให้ล่อลวงอาซาเซลอีกทอดหนึ่ง เพื่อที่อาซาเซล เซมยาซา อามารอส บาลาเคล อะไรก็แล้วแต่ ทูตสวรรค์ทั้งสองร้อยตนนั้นจะเผยความลับออกมา และพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ทูตสวรรค์สองร้อยตนจะถูกมัดไว้แล้วเรียบร้อย แต่ความรู้ต้องห้าม ที่อาซาเซลได้มอบให้แก่ลูกหลานของมนุษย์ ลูกบุตรสาวของมนุษย์ทั้งหลาย ความลับนี้ถูกส่งต่อไปอย่างลูซิเฟอร์เรียบร้อยแล้ว เข้าใจไหมครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้แผ่นดินโลกเลวทรามยิ่งขึ้น เลวทรามยิ่งขึ้น เลวทรามยิ่งขึ้น ตอนนี้ สิ่งที่เรารู้ก็คือว่า ทุกสิ่งในแผ่นดินโลกไม่มีอะไรบังเอิญครับลูก ลูกหลานของมนุษย์เนี่ยล่อลวงทูตสวรรค์กบฏได้ และความลับทั้งหมดถูกเผยออกมาทุกวันนี้ลูซิเฟอร์มันเอาไป ความชั่วร้ายยังดาษดื่นอยู่ในแผ่นดินโลกการทำอาวุธยังเกิดขึ้น การสู้รบยังเกิดขึ้น การฉ้อฉลยังเกิดขึ้น และมนุษย์มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในตัวของมนุษย์เองเหมือนที่ลูซิเฟอร์นั้นมีลูซิเฟอร์ก็เลยใช้สิ่งนี้แหละเพื่อให้มนุษย์สร้างจุดจบให้กับตัวเอง พี่น้องครับมนุษย์กำลังสร้างจุดจบให้กับตัวเอง จากความริเริ่มความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ปัญญาที่ไร้ขีดจำกัดที่มนุษย์ได้มาครอบครอง โดยการเปิดเผย จากวิญญาณพวกนี้ เห็นภาพไหมครับพี่น้องฮะ เรารู้ได้เลยว่า ความรู้ทั้งสิ้นในแผ่นดินโลกนี้ จริงๆแล้วพระเจ้าอนุญาตให้มันเกิดขึ้น เพื่อจะฝัดล่อนและพระเจ้าจะทรงดูทอดพระเนตรลงไปในจิตวิญญาณของมนุษย์แต่ละคน เพื่อที่เขาจะได้สำแดงตัวตนที่แท้จริงออกมาว่าเขาจะเลือกความสว่าง หรือเลือกความมืด ซาตานมันโปรมากๆเลยครับมันมีความ professional มันมืออาชีพมากๆในการทำลายชีวิตของผู้คนในการล่อลวงผู้คนและมันรู้ถ้อยคำของพระเจ้ามากกว่าเราด้วย นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ระวังและเฝ้าระวังเสมอมันสามารถนำธรรมบัญญัติกลับมาใช้ผสมรวมกันกับแนวคิดต่างๆเพื่อที่จะให้ ข่าวประเสริฐไม่เป็นข่าวประเสริฐอีกต่อไป แนวคิดต่างๆถูกมาผสมรวมกันหมด แนวคิดของไสยศาสตร์ กับแนวคิดของศาสนาต่างๆมันรวมกันทั้งหมด มันเป็นเรื่องของระบบใหม่ ของ บาบิโลนระบบที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันแม้แต่ความเชื่อในพระเจ้าก็คิดว่า ทุกความเชื่อบนโลกนี้ไปสู่พระเจ้าเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ใช่เพราะเราทราบดีแล้วว่าพระเยซูทรงเป็น ทางนั้นทรงเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้เว้นแต่จะมาทางพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเรามองตรงนี้พี่น้องครับ อาซาเซล เสียรู้ซาตาน เซมยาซาเสียรู้ซาตานซาตานมันรวบทุกความลับ ไว้อยู่ ใน หัวใจของมันและมันก็เปิดเผยให้กับคนที่ยอมจะนมัสการบูชามัน คนแรกๆกลุ่มคนแรกๆในแผ่นดินโลกหลังจากน้ำท่วมจบ คนนั้นที่รับแนวคิดของซาตานเข้ามาและปกครองด้วยความโหดเหี้ยม คนนั้นคือนิมโรด และนิมโรดก็เป็นภาพสะท้อน ของปฏิปักษ์พระคริสต์ในแผ่นดินโลกนี้ พี่น้องครับสิ่งที่พี่น้องฟังมาพี่น้องจะไม่เคยได้ยินมาจากไหนเลย เพราะเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผย นั่นคือสิ่งที่ล้ำลึกสุดๆไปเลยครับ